สวัสดีครับ ผมพลดลโชค ได้รวบรวมเลขของผมและก็เลขของอาจารย์ต่างๆ ที่เคยแม่นในงวดที่ผ่านๆมามาให้ชมนะครับ เมื่อชมแล้วครับโปรดพิจารณานะครับนำไปซื้อลอตเตอรี่ที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นครับดูนะครับเลขของผมได้สรุปมาให้ แล้วก็เลขที่ผมทำไว้นะครับ ที่พลดลโชคนะครับ มีทั้งล่างและบน บนคือบน ล่างก็คือล่างนะครับนี่ก็เป็นเลขชุดของผมทั้งหมดครับนำเพื่อไปเปรียบเทียบกับเลขของอาจารย์ต่างๆนะครับ ซึ่งผมนำมาลงให้ ซึ่งเป็นอาจารย์ที่ให้เคยถูกเคยแม่นมาก่อนนะครับ แล้วก็เลขที่ชนกับผมก็นำไปเปรียบเทียบนำไปซื้อนำไปเสี่ยงโชคได้นะครับ ขอย้ำว่านำไปเสี่ยงโชคในทางที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับ ครับเลขที่ผมลงมาให้นะครับ อย่างอาจารย์เฮียเฮียโกนี่ก็มีเจ็ดสามเก้านะครับ เราของคุณยายแลนี่ก็เลขที่ชนผมก็มีห้าสองนะ ห้าสองเก้าเจ็ดหกเก้าครับเนี่ยเทพบรรลือก็มีเก้าห้านะครับสามเก้านี่ผมชอบมากเลยครับ อันนี้ก็เคยแม่นนะเชฟต้นนะครับสามเก้าเก้าสามแล้วก็หนึ่งเก้าอันนี้ก็เลขปิงปองนะครับก็สองห้าก็ชนกับผมนะ แล้วก็เจ้านี้กับตันใหญ่โตครับ ก็หนึ่งเก้ากับเจ็ดเก้าอันนี้ก็หกสองล่างนะครับหรือลั่นสนันเมืองนะครับ อันนี้ก็แอดนันนะครับ อันนี้ก็แม่นเหมือนกันครับ ซึ่งเลขผมชอบก็มีห้าเจ็ดอันนี้ก็เลขที่ผมชอบก็มีเลขสองนะครับ เลขเลขสามนี่ก็ที่หมายตาเหมือนกันครับเทพบรรลือที่ผมชอบก็มีนะครับ อันนี้ก็เคยแม่นนะครับหกศูนย์นะงวดนี้ก็น่าสนใจนะครับ อันนี้ของอาจารย์ม่อนเป็นอาจารย์ผมเองนะครับศูนย์หนึ่งสามสี่เก้าเนี่ยเลขพวง อันนี้เด็กตากก็แม่นสุดๆนะครับ นี่ก็ของผมเองนะครับ เลขจากเครื่องฟ้านะครับ นี่ก็ของผมเองนะครับ ผมวงไว้คือเลขผมชอบนะครับห้าเจ็ดห้าศูนย์สองห้าแต่จริงผมชอบหมดเลยนะครับ อันนี้ของวุฒินันท์สอนศรีครับ เคยแม่นนะครับ แต่งวดที่แล้วเนี่ยไม่เข้า ของผมเช่นเดิมครับ ของผมพลดลโชคนะครับ ถ้าท่านชอบเลขไหนก็จับไปซื้อได้ อันนี้ของงวดที่แล้วนะครับสองเจ็ดเจ็ดสองซึ่งงวดที่แล้วผมย้ำมากนะครับ แล้วก็อันนี้เลขจากเฟื่องฟ้าต้นเฟื่องฟ้านะครับ สีชมพูซึ่งแปลกมาก อันนี้เด็กตากล่างนะครับ แต่ของบนยัง